พี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วโลก ผู้ที่มีความเป็นธรรมผู้ที่มีความรักชาติรักประชาธิปไตยรักพี่น้องประชาชนอย่างล้นพ้น นะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งยามเช้านะครับ วันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอส่งกำลังใจ ไปให้น้องนักเรียนนักศึกษา พี่น้องประชาชนคนกล้า ที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรม นะครับเราไม่ได้ต่อต้านอำนาจรัฐแต่เราต้องการชี้นำรัฐ ให้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญตามความต้องการของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ นะครับ ขณะนี้แม้จะมีมาตราพรกฉุกเฉินพรกฉุกละหุกที่เขาดูถูกกัน แต่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนิสิตนักศึกษา ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และหยุดคุกคามประชาชน ในทางทุกช่องทาง นะครับผมเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีเขาเข้าใจ ไม่ว่าทหารตำรวจหน่วยความมั่นคงต่างๆเข้าใจ ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเข้าใจในความถูกต้อง แต่ข้าราชการเหล่านั้นถูกปกครองด้วยอำนาจ ที่ไม่เป็นธรรม ก็จำเป็นจะต้องทำตามอำนาจจำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง นะครับ อย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ตรัสว่าความยุติธรรมต้องเหนือกฎหมาย แต่ทุกวันนี้ความยุติธรรมมันบางครั้งมัน ใช้ไม่ได้ ร้ายมาตรฐาน ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ ยึดอำนาจมา การใช้กฎหมายการใช้ความยุติธรรมดูเหมือนว่า จะมีความลำเอียงเลือกข้างอย่างชัดเจน นะครับ เมื่อวานนี้อารัมภบทก่อนครับพี่น้อง ผมไปเจอพรรคพวกเป็นนายทหารยศร้อยตรีอยู่ที่ จังหวัดตรังเกษียณแล้ว ตอนนั้นเขามีรถจิ๊บหลายคันตอนที่สุเทพชุมนุมเรียกร้องเขาก็ใช้รถจิ๊บของเขาติดธงชาติติดเครื่องเสียงไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้สุเทพ นะครับ เมื่อวานผมก็จะไปยืมรถจิ๊บเขา นะครับเห็นว่ามีหลายคันมาเพื่อภารกิจ ระดมทุนจัดตั้งมูลนิธิเอาชนะอาชญากรรมในความยากจนนี่แหละ พอดีก็บอกว่า ตอนนั้นเนี่ย เขาไม่พอใจยิ่งลักษณ์เกลียดยิ่งลักษณ์ แต่ปัจจุบันนี้เขารู้แล้วว่าโอ้ที่แท้รัฐบาลนี้มันเลวกว่ายิ่งลักษณ์เขาหลงผิดไปแล้ว ผมก็ขอชื่นชมนายทหารยศร้อยตรีคนนั้น เห็นไหมครับตอนนั้นโอ้สารพัดสารพันปูเน่าปูโกงปูอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้กปปสเราก็ไม่โทษพี่น้องประชาชนแต่โทษหัวหน้ามันคือเตี้ยเทือก นะครับ ไปปลุกพี่น้องประชาชนจนคลั่งไคล้กันทั้งบ้านทั้งเมืองผมคนเดียวที่ไม่ไปเขาถามผมทำไมจอมพลไม่ไปผมบอกว่าไอ้นั่นมันเสแสร้งแกล้งทำมึงเป็นรัฐบาลมาหลายครั้งมึงเป็นเลขาประชาธิปัตย์มึงเป็นรัฐบาลมาหลายหนเป็นนายกทำไมมึงไม่ทำปฏิรูปการเมืองให้ดีทำไมไม่ไม่ปฏิรูประบบราชการให้ดีจะมาเป็นจะตายมาปฏิรูปเอาตอนนั้นเพราะมันถูกคดีไง นี่คือมันเสแสร้งแกล้งทำตอนนั้นพี่น้องประชาชนก็ไม่พอใจผมแต่มาตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าจอมพลยืนในสิ่งที่ถูกต้องผมมั่นใจว่าผมยืนในสิ่งที่ถูกต้องปกป้องความเป็นธรรมเพื่อพี่น้องประชาชนหลายคนหาเป็นโคมผมไม่ใช่ แต่สัญลักษณ์ของความเป็นธรรม นะครับเชกัวรานักต่อสู้เผด็จการ เพื่อพี่น้องประชาชน ผมใช้สัญลักษณ์นั้นผมจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์อย่างมั่นคงซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อพี่น้องประชาชนเสมอต้นเสมอปลายตราบจนวันตายพูดย้ำมาอย่างนี้เสมอ เอาเข้าเรื่องก่อนครับพี่น้องวันนี้นี่ มีการปรับครม.นะครับเทพเทือกเขาบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่า พลเอกประยุทธ์ต้องรักษาสัญญาใจนะ ไม่ยกกระทรวงพลังงานไม่ยกกระทรวง แรงงานให้กับคนอื่น เทพเทือกไม่ได้เป็นกรรมการพรรค เป็นประธานมูลนิธิ แต่มากล่าวกายหน้าที่พรรคนี่ถือว่าครอบงำพรรค นะครับครอบงำพรรค เพราะฉะนั้นนี่สามารถที่ไปยื่นกกตยุบพรรคเทพเทือกได้เทพเทือกเป็นคนนอกแต่มาก้าวก่ายพรรคได้ยังไงกิจการพรรคเทพเทือกยังก้าวก่ายอยู่ ถูกคดีความมากมายก่ายกองไม่ติดคุกเดินพล่าน นะครับนี่ก็ฝากไปยังนักร้องทั้งหลายว่าต้องยื่นยุบพรรคเทพเทือกเทพเทือกคอยบงการอยู่ข้างหลัง นะครับ เอา นักศึกษาก็ว่าทีหลังนะนี่เอาประเด็นข่าวก่อน นะครับ ทีนี้ที่มอปัตตานีเมื่อวานก็ขอชื่นชมนิสิตนักศึกษา นะครับที่มีความกล้าหาญไปไล่ผอ.ไล่อธิการประธานโทษ นักศึกษาจะแจงแสดงออกชุมนุมทางการเมืองแสดงความคิดเห็น อธิการบดีก็ไม่กล้าให้แสดงความคิดเห็นก็ไล่อธิการบดี ผมก็ไม่โทษนะครับอธิการบดีอยู่ภายใต้การควบคุมของ รัฐบาลที่มาจากการล้มรัฐบาลประชาธิปไตย นะครับนกหวีดเป็นรัฐมนตรีคุมกระทรวงศึกษาตอนนี้นี่ไอ้นกหวีดอะ ผมไม่เอ่ยนาม มันเสแสร้งแกล้งทำปฏิรูปปฏิรูปพอปฏิรูปพวกมึงเอาคนเน่าคนเลว คนอาเหวทั้งนั้นมาอยู่เป็นพวกมาเป็นรัฐบาลนี่ปฏิรูปหาเหวอะไรของพวกมึง นะครับ ขอชื่นชมนี่น้องๆนิสิตนักศึกษาผมมั่นใจว่านิสิตนักศึกษาทุกวันนี้เขามีปัญญาเขาเห็นว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมาห้าหกปีเขารู้ว่าชั่วดีอย่างไรนิสิตนักศึกษาเขามีโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแป๊บเดียวเขาก็รู้กันหมดแล้ว ไม่มีใครไปกล่อมเกลาเขาได้ไม่มีใครล้างสมองเขาได้อย่างผมนี่ใครจะมาล้างสมองล่ะ ฮะ เพราะฉะนั้นเขารู้ดีรู้ชั่ว ขอชื่นชมนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยมอปัตตานี และชื่นชมนิสิตนักศึกษานักเรียนทั่วประเทศ นะครับที่ลุกขึ้นมาเรียกร้อง ความเป็นธรรมไม่กลัวพรกฉุกเฉินกันแล้วพรกฉุกละหุกต่อไปอีกหนึ่งเดือน ยิ่งต่อยิ่งเสื่อมก็พลเอกประยุทธ์ลาออกดีกว่าสารภาพบาปกับพี่น้องประชาชนไปอยู่อย่างสุขสีไปอยู่อย่างสุขสบายกับครอบครัว สารภาพบาปพี่น้องประชาชน ให้กำลังใจให้อภัยเสมอแต่ถ้าท่านยังดันทุรังพังอย่างแน่นอนพลเอกประยุทธ์จะไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนหนีไปต่างประเทศเขาจับส่งกลับมา แตกต่างกับทักษิณนะครับท่านจำไว้ คนใกล้ชิดประยุทธ์ฟังหน่อย หนีไปอยู่ต่างประเทศก็จับส่งมาแน่นอน นะครับเพราะได้ทำบาปกับพี่น้องประชาชนมากมายแก่กองแม้แต่ร่างรัฐธรรมนูญเลือกสวมาเลือกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีมีที่ไหนวะ ไอ้กรรมการสรรหาเลือกสวแต่เสือกได้เลือกกรรมการสรรหาเป็นสวด้วย มันมีแต่รัฐธรรมนูญฉบับประยุทธ์ฉบับมีชัยฉบับจันไรนี่แหละครับ เอาด่ากันแค่นี้ก่อนเจ้าๆนี่ ทีนี้น้องๆมอปัตตานีเขาเมื่อวานนี่เขาก็เรียกร้องเพิ่มมาหนึ่งข้อ นอกจากยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่คุกคามประชาชนและอีกข้อหนึ่งก็คือว่ายกเลิกนิคมอุตสาหกรรมจะนะ นี่น้องๆมอปัตตานีเขาเรียกร้องมานะครับวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปทั่วประเทศแล้วครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานิสิตประชาชนแล้วก็ผมเคยบอกเสมอว่าถ้าใครมาทำร้ายนิสิตนักศึกษาประชาชนมาทำร้ายประชาชนผมเอง นะครับ มันต้องข้ามศพผมไปก่อนแล้วครับ ผมไม่ใช่เก่งกล้าสามารถแต่ผมไม่สามารถทนดูให้เขาฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่ไม่เรียกร้องความเป็นธรรมได้มาเรียกร้องอย่างสันติวิธี ไม่ได้พกพาอาวุธมาแต่ประการใด ถ้ายังเอาอาวุธสงครามที่ซื้อจากพี่จากภาษีพี่น้องประชาชนมาเข็นฆ่าประชาชนผมจะไม่ทนอย่างแน่นอน ประกาศท้าอย่างนี้แหละครับ หลายคนบอกจอมพลไม่กลัวอุ้มเหรอผมบอกว่ามึงมาสิไอ้ตัวไหนจะอุ้มกูยิงแม่มัน หมดแม็กเลย นะครับเพราะผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผม ท่านเข้าใจด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งหลายไม่ว่าความไม่ความมั่นคงฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารก็แล้วแต่ละอย่ามาระรานกับผมผมไม่ใช่คนชั่วช้าสารเลว นะครับผมไม่มีเงินเดือนสักบาท แต่ทำเพื่อชาติประชาชน นะครับเอาเรื่องโควิดต่อครับพี่น้องนี่มันประกาศพรกฉุกเฉินมันอ้างว่าโควิดตามที่จริงตั้งแต่โควิดเกิดมานี่ มันตายประเทศไทยคนไทยเราตายแค่ห้าสิบแปดราย นี่ผมให้เพื่อนค้นข้อมูลมาผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยเลยครับห้าสิบแปดราย ตายเพราะโรคโรคแทรกซ้อน เป็นโรคอย่างอื่นมาก่อนแล้ว และมาเจอโควิดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแต่อุบัติเหตุบนท้องถนนผมเคยแจ้งพี่น้องไปแล้วว่า วันละ ชั่วโมงละสามคนนะครับพี่น้องวันละสามคน อุบัติเหตุบนท้องถนนปีละสองหมื่นกว่าคน ค่าเสียหายปีละห้าแสนล้าน อุบัติเหตุมากมายก่ายกองตายมากกว่าโควิด แต่รัฐบาลพยายามปกปิด ว่าโควิดไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดมาออกพรกฉุกเฉินมาควบคุมพี่น้องประชาชนก็ผมเคยบอกไงว่าตอนสงกรานต์ใกล้สงกรานต์เขาปิดกรุงเทพโอ้ยอลหม่านกันหมดกลับปากใต้กลับทั่วอีสานนั่นหมอชิดเลยเขาบอกโอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องแพร่พันธุ์กระจายกันเป็นแสนเป็นล้าน เห็นไหมล่ะครับ มันกี่คนล่ะ มันไม่ได้ร้ายอย่างคิดถ้าเราปิดหน้าอย่างไม่ชิดล้างมืออย่าใกล้ชิดกันมันก็ป้องกันได้ประเทศไทยมันเป็นประเทศร้อนแต่รัฐบาลประโคมข่าวให้มันเฉาให้มันน่ากลัวให้พี่น้องรวมตัวกันไม่ติด มันจะได้กัดกินประเทศไทยอย่างสนุกสนานอย่างสำราญเห็นไหมโควิดมานี่ เงินห้าพันเยียวยาได้กันครบหรือยังกว่าจะได้พี่น้องประชาชนจะต้องไปยืนเข้าแถวรอบริจาคอาหารตามวัดอาหารตามคนที่เขาใจบุญบริษัทยักษ์ใหญ่ เคยบริจาคพี่น้องประชาชนได้บ้างไหมไอ้พวกซื้อเสียงทั้งหลายหัวละห้าพัน นะครับครอบครัวละห้าพันหัวละพันหัวละร้อยหัวละสามร้อยเคยออกมาแจกพี่น้องประชาชนบ้างไหมล่ะแต่ตอนซื้อเสียงมันซื้อก็ได้เขตละสี่สิบล้านห้าสิบล้าน นี่มันธุรกิจการเมืองเรื่องของคนระยำวันนี้ผมมาถ่ายทอดที่หน้าเรือรบ ก็อยากเรียกร้องไปรัฐบาลมาติดเชื้อรบจีนน่ะ หลายหมื่นล้านน่ะ ยกเลิกไปเลยเอาเงินมาดูแลพี่น้องประชาชนตอนนี้มันไม่มีสงครามกันแล้วล่ะสงครามมันกดปุ่มเดียวมันกดทีเดียวมันตายโหงตายหาทั้งกองทัพ นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าป้องกันประเทศ เอามาดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่สุขสบายเมื่อพี่น้องอยู่สุขสบายเขาก็รักชาติศัตรูหน้าไหนลุกรานมาพี่น้องประชาชนก็พร้อมตายเหมือนกันแล้ววะแต่ถ้ารัฐบาลทอดทิ้งประชาชนว่าเฮ้ยประเทศนี้ไม่ใช่ของกูคนเดียว ใครไปตายกูไม่ไป นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเหนียวแน่นสร้างความรักความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องประชาชนประชาชนจะเป็นทหารอย่างชั้นเยี่ยม ไม่ต้องอ้างว่าซื้อนั่นซื้อนี่กระทรวงศึกษาธิการเอาอีกนกหวีด ตัดงบ สามพัน กว่าล้าน สามพันสามร้อย ล้าน ตัดงบกระทรวงศึกษานักศึกษาประชาชนก็ลำบาก ที่เรียนก็ไม่มีอาหารกลางวันก็ไม่มีชุดนักเรียนก็ต้องขอบริจาค นะครับก็บอกว่ามาช่วยโควิดช่วยยังไงก็ไม่รู้แต่งบกรมทางหลวงงบกรมทางหลวงชนบท ผมวิ่งทุกวันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไปถึงพัทลุงไปตรังเห็นไหมก่อสร้างยี่สิบล้านสามสิบล้านร้อยล้าน มาดูปีละกี่หมื่นล้านมันไม่เคยไปตัดตัดยังไงล่ะสร้างถนนมากเท่าไรกูได้กินเงินทอนมากเท่านั้นไอ้คนอนุมัติโครงการก็แดกกันสำราญเลย มันแค่นั้นแหละครับเมื่อไม่กี่วันก็ไปซื้อเครื่องบินอีกเอ้าเครื่องบินเกือบพันห้าร้อยล้านทำไมซื้อได้ล่ะ แต่เวลามาดูแลพี่น้องประชาชนไม่สนใจ ทำงานเกือบตายเสียภาษีไปนี่ พอแกลงมาได้วันละยี่สิบบาทเดือนละหกร้อย นี่หรือคนไทย ฝรั่งต่างประเทศก็มาเที่ยวนี่ ก็มีเงินเดือนนะครับเดือนเป็นครึ่งแสนแต่ละคนที่ก็มาเที่ยวคนคนเหมือนเราเนี่ยครับคนพลเมืองเหมือนเราเนี่ยแต่เขามีรัฐสวัสดิการไงแต่บ้านเราเมืองเรามันไม่เคยทำมันหยอดได้ทีร้อยสองร้อยสามร้อยโอ้ยเราดีใจเกือบตายเอ้ยเงินประยุทธ์เงินทักษิณเนี่ยไหมเขาว่ากันเมื่อก่อนนะเงินภาษีพี่น้องของเรานี่แหละครับเงินของเรา นะครับเขาให้เราพอกันตายไปวันๆนะ โอ้ยดีใจกันยกมือท่วมหัวแต่ละคนนะนะครับผมก็ไม่ว่านะครับพี่น้องประชาชนรู้เท่าไม่ถึงการ มีเรื่องอะไรอีกแล้วครับวันนี้นี่ เอา เวลามีม็อบไปต้านประยุทธ์ลุงตู่เนี่ย แพทย์ก็บอกไม่ได้นะมันจะติดโควิด โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ระมัดระวังกันโอ้ยว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลาม็อบไปเชียร์ลุงตู่พี่น้องประชาชนไปเชียร์ประยุทธ์ไปต้อนรับ ไอ้คนไหนไม่บอกว่าระวังโรคนะมันไม่เคยบอกว่าโรคติดต่อเลย มันดีใจด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมไร้มาตรฐาน จนประชาชนไม่กลัวกฎหมายแล้วล่ะเห็นไหมพรกฉุกเฉินใครกลัวใครกลัวบ้างล่ะ นะครับ เอาที่จังหวัดแพร่อีก มีผู้บริหารโรงเรียนขู่นักเรียนว่าถ้ามีการชุมนุมถ้ามีการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ นะถ้ามีการไล่รัฐบาลเราจะไม่อนุมัติผลการจบไม่อนุมัติให้เข้าวิทยาลัยตามโควต้า นี่ผู้บริหารครูบาอาจารย์ ผมก็ไม่ว่าแล้วครับเพราะนกหวีดมันคุมไปหมดแล้ว แต่ผู้บริหารท่านกินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนท่านจะต้องรู้ดีรู้ชั่ว นะครับ ทีนี้น้องๆนักศึกษาครับ ผมไม่ได้มายุท่านนะครับ แต่ถ้าประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยประเทศไม่มีการปกครองแบบธรรมาภิบาลนักน้องๆนักศึกษาเรียนจบไปเนี่ยเรียนเพื่ออะไรล่ะครับ มันก็ไม่มีงานทำ ประเทศล้มเหลว เรียนไปเสียเงินเปล่าๆเพราะฉะนั้นพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาต้องมาร่วมกันจัดระเบียบประเทศปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปเมืองไทยให้มันตรงไปตรงมานะครับผมขอแสดงความยินดีที่น้องนิสิตนักศึกษา ไม่เพิกเฉยละเลยต่อบ้านเมืองเรามาช่วยกันจัดระเบียบสังคมใหม่ด้วยมือประชาชนเราไม่ต้องหวังพึ่งสสในสภาสสในสภาส่วนใหญ่มาไปเป็นทาส กินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนแต่ไปรับใช้พวกฉ้อฉลปล้นชาติมันพึ่งไม่ได้ ต่อไปนี้ต้องพึ่งมือประชาชนประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่เราต้องอย่าแตกแยกแต่อย่าแตกแยกอย่าแตกแยกอย่าแตกความสามัคคี ไม่ว่าสีไหนเราต้อง มาพร้อมเพรียงกันแล้วหลังวันนี้นี่ เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง เขาเคยคาดหวังพลเอกประยุทธ์อย่างสูงสุดว่าอัศวินสีม้าขาวมาแก้ปัญหาประเทศไทยตอนนี้ความคาดหวังนั้นล้มทลายไปแล้วก็แล้วของปลอมย่อมแมวขาย นะครับ ออกไปเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์มีแค่สี่ดาวผมจอมพลห้าดาว และผมยืนหยัดศรัทธาระบบประชาธิปไตยยืนหยัดศรัทธาประชาชนศรัทธาต่อความถูกต้อง ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนท่าน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ดันทุรังต่อไป อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมยึดอำนาจมากี่ครั้ง ถ้ามันดีแล้วมันก็ดีสิยึดมากี่ครั้งบอกนักการเมืองโกงอย่างนั้นอย่างนี้ รัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจก็โกงเช่นกันแหละครับ เพราะฉะนั้นนี่ท่านอย่ามาอ้าง ว่าประเทศเดินไม่ได้ต้องยึดอำนาจว่าคนไทยจะฆ่ากันตายตอนที่เขาชุมนุมประท้วงอยู่ที่ไหนล่ะเป็นผบ.ทบ.เนี่ยไปแอบอยู่ข้างหลังแอบไม่พอมัน ยุแย่อยู่ข้างหลังด้วย ถ้าตอนนั้นมาห้ามมาเฮ้ยเทือกมึงกลับบ้านจะตัวมึงกลับบ้านไปเลือกตั้งใครโกงเลือกตั้งจะแม่กูจับยิงแม่แม่หมด มันก็เรียบร้อย แต่นี่ไม่ละยึดอำนาจกูมาเป็นเองเป็นดีไม่ว่านะแต่เป็นอัปรีย นะครับเอาเช้าเช้านี้ก็ส่งกำลังใจไปยังนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ระมัดระวังความปลอดภัยไม่ต้องพกพาอาวุธไอ้มือที่สองที่สามอย่าไปทำลายประชาชน นะครับรัฐบาลก็ ขอให้ทำหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงชีวิตเราอยู่ไม่ยืนยงคงทนมันก็ตายสมมติพลเอกประยุทธ์ตายไปคืนนี้ท่านจะเสียดายนะว่าท่านไม่เคยได้ทำความดีสุดหัวใจเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอยู่ประมาท นะครับ โอกาสมาเป็นนายกรัฐมนตรียากเหลือเกินเมื่อเป็นแล้วต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้นั่งดูในหัวใจประชาชนอย่าให้ประชาชนขับไล่สายส่งอย่าให้ตายเหมือนซัดดัมอย่าให้ตายเหมือนกัดดาฟี่หลายๆคนประชาชนเหยียบย่ำไปอยู่ในรูก็จับมือกระทืบนะครับอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยผมเอ็นดูท่าน นะครับไม่เคยรังเกียจท่านเป็นการส่วนตัวไม่เคยรู้จักท่านแต่ถ้าท่านทำดีผมยินดีที่จะสนับสนุน แต่ตอนนี้มันดูท่าทางจะไปไม่ไหวแล้วละครับไปขุดนักการเมืองโบราณนักการเมืองโกงมาเป็นสมุนบริวารทั้งนั้น ปฏิรูปอะไรล่ะ ไม่อายเด็กมันหรือเด็กถอนหอกถอนมาเลยครับเอาวันนี้เช้านี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทาง ไปทำงานด้วยความปลอดภัยทำภารกิจอันใดให้สำเร็จลุล่วงได้ดีคุณพระคุณเจ้าจงเข้าคุ้มครองทำมาค้าคล่องเงินทองมากล้นจากใจจอมพลปฏิวัติครับสวัสดีครับ